ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจมีผู้ติดตามถึง 170,000 คนรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังหา ID คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin และสวยๆราคา ID เริ่มต้นเพียง30 บาทแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสวัสดีนะครับผมก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะครับผมในนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟไทยนะครับผมในวันนี้ผมก็จะมาลองสมัคร ID ใหม่ดูนะครับผมนะว่าสมัครใหม่มันจะได้อะไรบ้างนะครับผมและผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าผมไม่ได้สมัครใหม่อะไรเลยนะครับผมนะซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าสมัครใหม่เราจะได้อะไรบ้างเกมเขาจะให้อะไรผู้เล่นใหม่บ้างนะครับผมนะซึ่งเข้ามา อันนี้ได้เป็นแบบตัวฝึกปะนะอันนี้คือผมแบบไม่ทันนะคือตอนแรกผมเข้ามาปุ๊บมันจะเป็นแวนแล้วเข้าในโหมด1-1นะฮะแต่นี่มันมีตัวละครให้เลือกด้วยนะครับผมนะเป็นการแบบฝึกสอนที่ดีอยู่นะครับผมนะผมจะลองเอาคิกซี่ไปกันแล้วกัน นี่ดูดิ โอ้โห ผมรู้สึกภาพมันสวยมากเลยนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะขออนุญาตแบบว่า อันนี้ก่อนเดี๋ยวละกันนะครับผมเขาเรียกว่าอะไรข้ามการฝึกสอนเดี๋ยวผมจะไปดูว่ามันเกมเขาจะให้อะไรบ้างนะเดี๋ยวอันนี้การฝึกสอนก็ปกตินะครับผมนะคือผมเคยเข้ามาฝึกละ มันก็แบบ ไม่มีวันตายไอ้เหี้ยโคตรเท่เลยนะครับผมสำหรับใครที่แบบเห็นคลิปนะครับผมตามแบบ Facebook ตาม TikTok นะครับผมที่แบบว่าเล่นแล้วมันไม่ตายนะครับผมนะก็เพราะเขาเพิ่งสมัคร ID ใหม่นั่นเองนะครับผมนะมันก็เลยแบบไม่ตายนะครับผมนะฮะเห็นว่ามันก็จะ combo สอนแล้ว combo ฮะ นี่ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวผมข้ามแป๊บนึง โอเคครับฝึกเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ๋อเลเวลคือเลเวลถัดไปผมจะได้แบบแวนเลยเหรออ๋อมันเป็นตัวละครแจกฟรีอะไรอยู่แล้วนี่ว่าเอาเพชรกูมาจากไหนเนี่ย คิกซี่ฮะอ๋อได้ตัวที่เราเลือกตอนต้นเกมเลยนี่ว่า อ๋อ เฮ้ยมันให้ผมฝึกอยู่วะแป๊บนึง โอเคนี่ฮะทุกคนที่ทุกคนเห็นนะครับตามคลิปตามอะไรนะครับมันเป็นการสมัครใหม่แล้วเพิ่งมาเล่นนะครับมันก็จะไม่ตายนะครับขึ้นประมาณนี้เลยเห็นปะอย่างที่ผมบอกนะครับผมนะ <laughs> มันไม่ใช่โปรอะไรนะผมเห็นหลายคนคิดว่าเป็นโปรนะครับผมที่แบบว่า หรือหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นบั๊กนะจริงๆมันเป็นแบบไว้สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมที่แบบว่าไม่ตายนะครับดูดิ ที่จะเดินลุยบ่อลุยบ่อน้ำตายบอกว่าลองดูดิ โอ้ยิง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 ยับไอ้เหี้ยถ้ามีโปรอย่างนี้จริงที่โคตรมันเลยเนี่ยไอ้เหี้ย โอเคเดี๋ยวลองแบบ วิ่งไปบ่อน้ำดู เหี้ย ปั๊ม mega kill ผมบอกเลยผมไม่รู้ว่าสกอร์ตรงนี้มันจะนับให้หรือเปล่านะ mega kill อะลองดูดิ เหี้ยเทคนิคปั๊ม mega kill ฆ่าคาบ้าน เฮียนี่มันถึกอย่างวะ เฮ้ย เฮียไม่กล้าคิวรัวๆผมบอกเลย เฮียผมไม่รู้ว่ามันจะนับหรือเปล่านะผมอยากรู้ว่าเดี๋ยวลองดูดิ แบบใครอยากปั๊มไอดีใหม่อะไรเงี้ยถ้ามันได้นะคือแบบว่า skill สวยๆสกอร์สวยๆอะไรเงี้ย mega kill เยอะๆมาปั๊มกับ bot มันน่าภูมิใจไหมวะ <laughs> ไม่ก็บอกช่องทางเฉยๆเอ้ยโอ้ bot แม่งมาจบไวมากเลยวะทุกคน อ๋อเพราะว่าเรามาฆ่า bot ตรงนี้ตรงบ่อ bot เราก็ดันป้อมได้ฮะ ปั๊มรัวๆผมขอปั๊มรัวๆแป๊บนึง ก่อนที่มันจะจบกัน ก่อนที่มันจะจบกันจบแล้ว โอเคเดี๋ยวมาลองดูดีกว่า mega kill ผมจะนับหรือเปล่าฮะผมไม่รู้ฆ่าไปกี่ตัวนะฮะ mega kill ไปกี่รอบ อ๋อหนึ่งเกมมานับแค่หนึ่งครั้งเองเหรอ โอ้เฮียแสดงปั๊มไม่ได้แล้วดิ คือมันมีช่วงหนึ่งที่มันทำได้นะครับที่แบบว่ามันปั๊มได้อะแต่นี่มันนับแค่รอบเดียววันต่อหนึ่งเกมถ้าอย่างนั้นเรา mega kill สองรอบ มันก็นับแค่รอบเดียวอ่ะหุ้ยคิดเป้าหมายผมไปได้เป็น skin เร็วทุกคนไม่แจกเยอะจริง ได้แวนแล้วฮะ ดูดิ mega kill กู นับไหม เข้าไปดูในประวัติแป๊บนึงฮะมันสอนให้ผม ซื้อบัตเตอร์ไฟเหรอเชี่ย บังคับด้วยนะประเด็น โอ้เราได้ skin เวลเลดิก เชี่ยเอ้ยฮีโร่ดิอันนี้ไม่ใช่ฮีโร่เอ้ยอันนี้เป็นฮีโร่นะไม่ใช่ skin เชี่ย พรุ่งนี้ผมจะได้ skin ไวโอเลตนะครับผมเนี่ยแล้วก็อลิส แล้ว skin อลิสแล้วก็ยอนแล้วก็ skin ยอนแล้วก็โจ๊กเกอร์เชี่ย ได้เยอะจัด เอาเมื่อกี้ผมซื้อบัตเตอร์ไฟไม่ใช่เหรอทำไมตามไม่ลดวะมันให้ฟรีเหรอ เชี่ยโคตรดีเลยทุกคน โอเคผมขอดูประวัติแป๊บนึงว่า mega kill ผมจะ ขึ้นมาเท่าไหร่ ดูหน่อยวะ เอ้ามันไม่นับวะทุกคนเชี่ยเอ้ยโคตรดี <laughs> มันไม่นับแต่เล่นทั้งหมดหนึ่งครั้งนะแต่เมื่อกี้มันไม่นับผมก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคเดี๋ยวไปดูดีกว่าครับผมนะว่าไอดีใหม่นะเขาจะให้อะไรผู้เล่นใหม่บ้าง level up นี่ไง เชี่ยนี่ไง ได้ ฮีโร่ใหม่นะครับผมเป็นแวนคิกซี่อ๋อที่ผมได้แล้วนี่ว่านี่ได้เป็น skin ของแวนนะครับแบบฟุตบอลนะฮะเมื่อก่อนแบบว่ากว่าจะได้แม่ง โคตรแรงนะครับตอนนี้เอามาแจกละ <laughs> แล้วก็ skin เทลนะครับผมนะฮะต่อไป skin บัตเตอร์ไฟตัวนี้เลยเหรอเฮ้ย เชี่ย ไอ้เป็น skin บัตเตอร์ไฟตอนที่มันมาช่วงแรกๆนะคือแบบว่า ขายด้วยนะครับผมนะเนี่ยเอามาแจกฟรีแล้ว skin คิกซี่ตัวนี้เหรอ เชี่ยฮีโร่ใหม่ skin นี้เลยเหรอเชี่ย โคตรเท่เลยนะ skin เนี้ย โอ้โหตัวต่อไปเป็นนาตาย่านะครับตัวต่อไปเป็น ซานิสนะครับผมตัวต่อไปอาเลนเลยไอ้ที่ไม่แจกตัวโกงเลยทุกคน เชี่ย ตัวต่อไปนะครับเป็นมาลอดนะครับผมนะฮะโอ้โห เป็นวิล่านะฮะแล้วก็ skin โจ๊กเกอร์นะครับผมแล้วก็แก๊กนะฮะแล้วก็ลิงคือมึงแทบไม่ต้องซื้อตัวอะไรเลยนะตัวที่เล่นหลักๆก็มันแจกแล้วนะครับผมนะ เฮีย แจกถึงเลเวล17นะครับผมทุกคนนอกนั้นไม่มีการแจกละ <coughs> สอนเล่น ROV ฉลอบมือใหม่อะไรเนี่ยดูดิ เผื่อมันแจกของ สำหรับผู้เล่นใหม่ อ๋อแจกอะไรวะมันได้อะไรไม่รู้เหรียญอะไรไม่รู้อะ เราเอาไปทำอะไรได้บ้างอะ รางวัลนี่ไงดูรางวัล อ๋อมีเพชรมีเอฟเฟกต์อ๋อนี่ ID เราก็มีครับผมนะไม่จำเป็นต้องผู้เล่นใหม่ โอ้โหเราดูนี่ดีกว่าทุกคนไอ้เหี้ยลดราคาแบบหนักมากนะครับผมนะเหลือ 3,000 เท่านั้นนะครับผมดูดิ เหี้ยลดราคา โอ้โหเหี้ยนี่หนักเลยเหลือ500ไอ้นี่เหลือ800หยานนะอุ้ยหยานไม่ลดไอ้ตรงโกไม่ลดหรอกถือว่าดีถือว่าดีฮีโร่ใหม่ไม่ลดนะครับผมนะ นี่ไม่ลดไม่ลดไม่ลดเฮ้ยดีอยู่ดีอยู่ เนี่ยประมาณนี้ โอ้แต่มันลดหนักจริงหนักให้ผู้เล่นน่ะให้ผู้เล่นใหม่โอ้เราสามารถมารับของรางวัลรับของรางวัลตรงนี้ได้ด้วยเพิ่งรู้ เชี่ยได้เอาเลเวล5เลยเชี่ยเอา เชี่ยได้ skin แวนเลยทุกคน เชี่ย อันนี้คือผมไม่แน่ใจนะว่า ทุก ID จะมีหรือเปล่านะหรือว่ามีเฉพาะผู้เล่นใหม่วะ ได้รับฮีโร่ด้วยนะครับผมดูดิเวเลสแล้วก็แรดแล้วก็ไฮยาเตะลอเรียวแล้วก็อารัมแล้วก็ไอดีแล้วก็ลูกแก้ว3ลูกนะครับผมเนี่ยเอ๊ะ ทำไมไอดีกูไม่เห็นมีวะ เนี่ย โอเคเรามาดูโบนัสเติมเงินดีกว่าครับผมทุกคน400คูปองได้3ตัวเลยเหรอ3ตัว ปกตินะผมว่าเอ้ยมันไม่มีลิโป้20 บาทแล้วเหรอเฮีย ไอ้คือว่าต้องเติมแบบ490คูปองเลยนะถึงจะได้นะครับผมนะแบบ เปิดเพื่อเลือกรับฮีโร่ เฮ้ยโหลิโป้20 บาทไม่มีแล้วทุกคนเอ้ยนี่แหละผู้เล่นเก่าที่แบบภูมิใจครับผมเนี่ย เฮีย ปกติใครทานบ้างนะลิโป้20 บาทนะครับผมเนี่ย โอเคแล้วสำหรับ ID ใหม่นะฮะก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมนะก็มีแบบ login รับฮีโร่ตามปกติเลยนะครับผมนะนี่ ไม่น่ามีอะไรละ ก็จะมีแบบ หลักๆเลยก็แบบอัพเลเวลนะฮะอัพเลเวลได้ฮีโร่อะไรประมาณนั้นนะครับผมนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับผม bye